สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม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 
ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้ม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 
ยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
กลับมาพบกับรายการยิ้มยิ้มยิ้มค่ะ
รายการดีๆที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเด็ก
น่ารักไปพร้อมกับรอยยิ้มและพัฒนาการทั้งห้าด้านของเด็กกันครับ สำหรับตอนนี้เราไปพบกับเด็กๆกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ตามมาเลย
น้องไตตัน หรือเด็กชายณัฐพล ชื่นมนุษย์ เป็นบุตรคนที่สองของนางจารุมาศ ชื่นมนุษย์ และนายพรรษา ชื่นมนุษย์ ปัจจุบันน้องไตตันอายุสามขวบสองเดือน ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสวนเด็ก เราไปดูกันดีกว่าว่า น้องไตตันจะมีลักษณะอย่างไรกันบ้างครับ
ของเล่นมีอะไรบ้างครับ อันนี้ของหนูเปล่า ใช่ไหม ใช่ของหนูไหมคะ
กำลังดูเทเลทับบี้เลย
เอาละอันนั้นอ่ะ อันนั้นของเล่นอะไร นี่ไง อันนี้ของหนูเปล่า
โอ้ยนี่ดูว่าเริ่ม
อันนี้ของหนูไหมคะ
พี่วิว
ของพี่วิว
วันนี้ของพี่
อ๋อ ของพี่ อะไรของหนูอ่ะ ของหนูอันไหน ของหนูอยู่ในนี้ใช่เปล่า
เห็นไหมว่า
ได้
ของหนูอันไหนครับ จะทำอะไรดี
กำลังดูเทเลทับบี้เลย
นี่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 ของหนูเปล่าเนี่ย ใช่ ไประบายสีกันไหม
ไป
อ่ะไป โอ้ดีเนาะสีหนูอยู่ไหน
ระบายสี
สีหนูอยู่ไหนอะลูก สีหนูอยู่ไหน สีหนูอยู่นี่ สีหนูอยู่นี่เปล่า ใช่ไหม
ใช่
อ่ะนั่งระบายตรงไหนดีนั่งนั่งตรงนี้ไหม
เอา มีตรงนี้เลยอุ้ย
นั่งระบายสีตรงนี้ดีกว่าระบายสีตรงนี้
มาสบายสีกัน
อืม เยี่ยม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 
เยี่ยมว่ะเยี่ยมว่ะ
เยี่ยมเยี่ยม อ๋อไม่สบาย
ไม่สบาย
เป็นหวัดครับ อ๋อไม่เป็นหวัด
เป็นบาน
เป็นหวัดครับ อ่ะอ่ะ
นี่ไหม
เออ นี่ไม่อ่ะ สีอะไรอ่ะ สีอะไรดี
เอาสีแดง
อ่ะ สีแดง ระบายสี อ่ะ เยี่ยมอ่ะ ง่ายก็ง่ายเกิน อันนี้พัฒนาการพัฒนากล้ามเนื้อใช่ไหม
ตาสีแดง
เอาปลาสีอะไรดี สีอะไรดี
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอืมเก่ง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 
สีนะ เออสีน้ำตาล
เขียว
สีเขียวใช่ค่ะ
ต้นไม้สีเขียว
ใช่ต้นไม้สีเขียวตอนนี้ก็คือเด็กก็จะทราบ
มันจะหายแล้ว
อ๋อหักแล้วเอ้ากดรอยไฟอยู่ไหน กดรอยไฟมีไหมครับ
มีแล้ว
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย หาของสิดูตอนถ่ายตอนเขาบอกว่าขอบคุณขอบคุณครับ เอาแหลมไหม เอาแหลมไหมครับ
เอา อะไรครับ
เอาแหลมครับ ทำไมมันยังพอแล้วเนาะ พอไหม
พอ
โอ้มันยังไม่แหลมเลย
สีหัวหน่อย
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาแหลมอีกไหมครับ
สีหัว
สีชมพู ไหนครับ
สี หัว นี่เองนะ
อ๋อสีชมพูก็หักอ่ะเอาสีเขียวไปก่อน
ไปสี
สีเขียวต้องเติมที่อะไรต้นไม้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่สีชมพูแหลมเปียบ ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ขอบคุณครับทำไงขอบคุณครับยกมือขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณครับอืม แอะเด็กมีคุณธรรมและจริยธรรม
ได้
ได้สามแล้วมึง
สามได้ละ เฮ้ย
อ่ะมามามาอะไรอีกมาเดี๋ยวพี่ช่วยเราให้มา อ่ะพี่โดมถ่ายไปลูก ถ่ายไปเยอะๆอันนี้เราไหม
เขียว
เราไหมครับ
ครับ
ครับ อืม ชื่อน้องอะไรนะครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อน้องกระแต
ชื่อน้องไททันชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อใจใจ
เออชื่อจริง ชื่อจริงชื่อเด็กชายอะไร
ชื่อหัวชื่อหนู
อืม
ธันวาชื่นมนุษย์
ต้องโตลันโต โตแล้ว
เออมันตกแล้วมันตกแล้วนะ
เทเลทับบี้
นี่สีเขียว
เขา
โอ้เห็นไหมแหลม
แหลมบอ
แหลม
สี
สีแดงต่อไปเป็นสีแดง
เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดง เออนี่
เสื้อสีแดง
ทำไมถึงเลือกสีแดงครับ
เสื้อสีเสื้อแดงพอสีแดง หมวกสีเขียว
อืม สีเขียว หมวกสีเขียว เด็ก เด็กรู้ความหมายของหมวก รู้หมวก รู้เสื้อ รู้จักเครื่องแต่งกาย
เออ
แยกแยะออก กบเหลาก็รู้
เออ น้องไททันอยู่บ้านช่วยอะไรคุณยาย คุณพ่อคุณแม่บ้างครับ
พ่อแม่เขา ช่วยเล่าหน่อยครับ ช่วยเล่าหน่อยครับ จะเอา
อ่ะ ค่ะอ๋อค่ะค่ะข้าว
พ่อมันครับ
แล้วแล้วน้องไททันช่วยแม่รีดผ้ายังไง
จะได้อาบน้ำ
อ๋อ เอาน้ำให้แม่ เอาให้แม่รีดผ้าเหรอครับ อืม ไททันดูทีวี ไททันไททันอาบน้ำเองยัง ใครอาบให้ ใครอาบน้ำให้
อย่า
ย่าอาบน้ำให้
ใครชอบร้องไห้กลางคืน
นั่น
ใครใครร้องไห้ ใครร้องไห้
ที่น้ำบานเรือ
เออ สีน้ำตาลเรือ อ่ะอ่ะอ่ะ
แอบแอบ
รู้
แอบเปลี่ยนเรื่อง
โอ้
หน่อย
มันหักไม่เป็นไรลูก มันหักไม่เป็นไร
ยาวหน่อย
เอาไม่ต้องเหลาหรอกลูกระบายได้ อันนี้มันระบายได้ เหลาหน่อยด้วยนะ อืม แหลมลำไปกับเดียมมกู แต่ตั้งกินข้าว กินข้าวเองได้ยังครับ
เอ็มแมวเอ็มแมวเอ็มแมว
เออ อิ่มแล้ว แล้วไททันกินข้าวแล้วใช่ไหม ไททันกินข้าวเองหรือว่าใครป้อนข้าวให้
อย่า
ย่าป้อนข้าวให้ ไททันชอบกินอะไร อะอาหารอะไรอะกับข้าวอะไรที่ไททันชอบกิน
มามา
เออ ใบไม้สีอะไร
สีเขียว
เออ ใบไม้สีเขียว
ชื่อไปจ้าเสีย
เปิดยังไงเอ่ย
เป็นคน
เราก็มีนะ แต่เราเป็นกล่องเท่าบ้านเท่าเมืองเลยอะแล้วเราก็ไม่เล่น
ชาดาน
วิปา
เออปลา
วิปาหก
เออ นี่ปลาหก
โอ้ปลาหก
เออ
มีอะไรอันนี้ตัวอะไร
ปลาหก
อันนี้ตัวอะไร
ปลาสลาม
แล้วปลาสลาม
ปลาฉลามปลาฉลาม
อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้ อันนี้อะไร
เต่าเต่า
เต่า
เต่า
มีอะไรอีก มีอะไรอีก ดูสิ
เอาที่ สอง
เลขสอง
เอ๊ะ
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
หนึ่ง
งู งู
งูเหรอ
งู นี่ไตตันมาเล่นนี่กันไหมไตตันเล่นนี่เล่นนี่เล่นนี่ดีกว่าเล่นตัวต่อเล่นตัวต่อไหม
แม่บัว บัว
เออปูปู
เนี่ยปลาฉลาม
ปลาฉลาม
หมาหมา
โอ้
โอ้มาน้ำรู้มาน้ำด้วยเก่งปะล่ะ
หมาน้ำ อันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
ปลา ปลาโลมา
โอ้ปลาโลมา
ดูดูละเอียดเธอจะหาว่าเป็นโอวัลตินดูเป็นปลาโลมาอยู่นะ
เออ ปลาโลมาแล้วตรงนี้ก็เป็นปลาโลมาจริงๆ
ปู
อันนี้อะไรอันนี้ตัวอะไรเนี่ยดูแปลก
นะคะ
แปดแปด
ฮะ ปลาอะไรนะลูก
ปลาการ์ตูน
ๆปลากระจ
ปลาการ์ตูนอันนี้ปลาการ์ตูนแล้วอันนี้ปลาอะไรเนี่ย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 อันเนี้ย
ปลากระ
แล้วอันนี้ปลาอะไร
ปลา
ปลากระเบน
ปลาปลาเป็น
เออปลาปลาเบนอืม อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อืม
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
อันนี้นี่
ไม่ใช่ เออ เดี๋ยวไม่ใช่
เขาเก็บเป็นระเบียบเลยนะ
ไม่ใช่
เออเก็บเป็นระเบียบ
เห็นไหมเห็นไหมเขาเขาจัดหมวดหมู่นะว่าเออว่า
เห็นไหมเขาแยกแยก
นั่นนั่นนั่นเจอแล้ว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  นี่อันนี้ปลาอะไรนะอันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาปีแบว
ปลากระเบน
ปลาเป็น นี่ปลา การ์ตูน
เห็นไหมเขาแยกแยกอันนี้เป็น
อันนี้ปลาอะไร อืม
ไม่ใช่
ไหนเห็นไหม มีการเรียงนะ
นี่ปลา
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาโลมา
ปลาโลมา เฮ้ยสักพักเริ่มเห็นข้างหลังเอาแดงเหมือนกันนี่ว่า
<laughs> เริ่มเริ่มรู้อ้าว
นี่ไง
อ้าวอ้าว
อันนั้นมานะเหมือนกันลูก
อ้าว
อ่ะเก็บสีเก็บเก็บสีเก็บกระดาษเก็บสมุดก่อนเร็ว
โอ้เจ็บ
เออเก็บมาไว้เป็นที่
อุ้ยอุ้ย
อืมไป
ไป
เอาเอาพัดลมหันไปทางโน้นเอาเออ่าน A B C ให้พี่โดมฟังแหะ
ไม่ร้อน
นั่น
ไหนไหน
นั่นนั่นนั่นน่ะไปอ่านที่โต๊ะให้พี่พี่ฟังไป
มีอะไรบ้าง
อ้าวอ่าน
ไหนมีอะไรบ้าง
ไม่ชอบ มันหอมแล้ว
อันนี้อะไร โบมือบายบายไปละ
เรียกว่าเนี่ย
ฮะ
ของเล่นไหน
เออเดี๋ยวค่อยเอาไปอ่านนะ
อ่ะ ดูถ่ายบ้าง
อันนี้อะไร
A B C D E F G I J I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
นะ
อ่าเก่งเก่งเก่ง ตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือให้ตัวเองก่อนเก่ง เออเก่ง
เรียกว่าปวดนะ
ผู้หญิงอันนี้
ชาย
อันนี้เลขอะไร
เลขหนึ่ง
อันนี้
เลขสอง เลขสาม เลขห้า เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์
น่าอันนี้เลขอะไร
เลขหก
เนี่ย
เลขแปด
อ่า โอเคเก่ง
เจ้าใจขอไข่ขอขวดขอใบขอคนขอละอานานูสอตาสอสี่สอสามสอหกสอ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 หุยสอระเอสอวตะหอหันฮฮฮฮฮนอนเนนฮอเนตอเต่าหออูฮอหันฮอหอนอหนูมอมาไม้ปอปลา
บ๊ายบายจุ๊บส่งจุ๊บส่ง
จุบส่งด้วย
ตรง
เอ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ หลังจากที่เราพาท่านผู้ชมไปชมสกู๊ปพิเศษเรื่อง
เราไปชมพฤติกรรมน้องไตตันมานะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และพัฒนาการทั้งห้าด้านของเขาเนี่ยลักษณะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย เริ่มจาก
พัฒนาการที่เด่นชัดนะคะ
ก็จะเป็นทางด้านกล้ามเนื้อเลยนะครับ
ใช่กล้ามเนื้อทั้งมัดเล็กแล้วก็มัดใหญ่นะคะ เพราะว่าจะสังเกตได้จากการที่น้องไตตันหยิบสีขึ้นมาระบายสีร่วมกับพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเขาก็จะมีการหยิบจับสีที่คล่องแคล่วขึ้นนะคะ หรือหรือจะเป็นการเล่นตัวต่อเลโก้หรือว่าเล่นของเล่นต่างๆนะคะ การหยิบจับหรือพัฒนาการด้านนี้ก็จะเด่นชัดนะคะแล้วก็เห็นได้ชัดเจน ถือเป็นพัฒนาการที่ดีของน้องไตตันมากๆเลยล่ะค่ะ
แล้วที่สำคัญคือน้องเขามีพัฒนาการทางด้านสังคมที่ดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าเวลา
ใช่ค่ะ
ใช่
เราเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยน้องเขาก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาที่กลัว เลยใช่ไหมครับ
อืมหรือว่าปฏิเสธเราหรือว่ามีมีพฤติกรรมที่หลบหลีกหลีกเลี่ยงเราเลยนะคะ
แล้วทางด้านอารมณ์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
อืมทางด้านอารมณ์นี่ก็
ไม่ด่านอยู่ตรงไหนอะ
ทางด้านอารมณ์นี่ก็ถือว่าเออน้องไตตันเป็นเด็กที่อารมณ์ดีนะคะสามารถเข้ากับผู้เอ่อกับบุคคลแปลกหน้าได้ง่ายอย่างเช่นเราเป็นต้นใช่ไหมคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องทำความรู้จักกับเอ่อน้องไตตันก่อนในในในครั้งแรกก็อาจจะมีเคอะเขินกันบ้างแต่พอเราเริ่มคุยดีเริ่มทำดีด้วยน้องก็จะเอ่อมีปฏิสัมพันธ์ด้านอารมณ์ที่ดีกับ
ใช่
ค่ะ
เราด้วยค่ะ
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ น้องไตตันนะคะ ยังมีพัฒนาการที่ดีทางด้านสติปัญญาค่ะ เพราะว่านะคะ หลังจากที่เรานะคะ ชี้ตัวอักษรหรือตัวเลขนะคะ น้องไตตันสามารถตอบเราได้ทันทีเลยนะคะ
รู้สึกว่าน้องเขาตอบไม่ผิดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องเขาเก่งมากๆเลย แต่ที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้คือด้านจริยธรรมนะครับ
ใช่ค่ะนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ซึ่งน้องเขาก็มีการขอบคุณทุกครั้งเวลาเรายื่นของให้มีการขอบคุณนะครับ ซึ่งเด็กสามขวบมีจริยธรรมนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือสภาพแวดล้อมแล้วก็ครอบครัวของเขามีการส่งเสริมนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งปัจจัยสำคัญที่จะช่วยพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กให้ครบถ้วนแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
เราก็
รายการ
เราก็ขอทิ้งท้าย
อืม อืม
น้องไตตันไว้ให้แค่เพียงแค่นี้ละกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ยิ้ม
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 ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้ม ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ